ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ฟาร์มโชคชัยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องอาโปจะพาเดินเล่นฟาร์มโชคชัย แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูว่าฟาร์มโชคชัยจะมีอะไรกินบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นโปรแกรมเที่ยว อันนี้จะเป็นที่ให้อาหารสัตว์นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปกินสเต็กกันนะคะทุกคน ตอนนี้ไงกุนเชียงหมู ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปร้านสเต็กนะคะทุกคน มีห้องใต้ดินด้วยนะคะทุกคน ทริปนี้เรามากัน6คน ก็เลยจะลงไปที่ห้องใต้ดินกันนะ
ตอนนี้อาหารก็ยังไม่มานะครับ รอก่อนนะครับ มาลองนมสดกันนะครับ
อร่อยไหมลูก เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงครับ
ขมนิดนึง
อันนี้คือนมสดจากฟาร์มโชคชัยนะคะทุกคน พี่ยิงน้ำแตงโมปั่นแต่แม่น้ำส้ม
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยไหม โอ้เก่งมาก อันนี้เป็นเมนูของป้าขานะคะทุกคน สเต็กหมู เซตนี้640 บาท
เหรอ
เรามาทายกันดูนะครับว่าวันนี้ที่ฟาร์มโชคชัยเรากินไปทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะน้องอาโปคิดว่าเท่าไหร่
โอเค น้องคิดว่า 2,490 บาท
อ่ะพี่อิงคิดว่าเท่าไหร่
2,500 ไหม
2513มีจุดจำหน่ายบัตรทางด้านนี้
พิพิธภัณฑ์
ขี่ม้า50โอนั่งรถม้าก็มีวิลลี่นมวัวเองก็มี เกมยิงปืนปาโป่งจักรยานป้อนอาหาร
เสือ เรือดำน้ำอยู่ไหนลุงตู่ ไปชั้น 3 ชั้น
นี่ไง
3 นี่ไงจำลองตอนนี้เราก็กำลังจะไปจำลองป่าดงพญาไฟนะคะชั้นที่ 3 นี่ไงเราถึงแล้ว
ชั้น 3 ชั้น3จำลองป่าดงพญาไฟอยู่ที่ฟาร์มโชคชัยนะคะทุกคน
โอ้โห ไปเดินไป
งูตัวใหญ่นั่นน่ะผัวงู
กลัว ไหนงู
กวางกวาง
อันนี้ก็งูนี่อันนี้กวาง ตัว
นี่นะกระทิงนะ
บิ๊กคานบิ๊กคาน ไปกันต่อตอนนี้เราอยู่ที่กระทิงตอนนี้เราก็อยู่ที่อะไรตัวอะไรไม่รู้ อันนี้ก็เป็นกวาง ช้าง อันนี้เป็นแมมมอสไม่ใช่ช้างมันคือแมมมอส
โป
อันนี้เป็นลิง อันนี้ช้างตัวจริง ไม่ใช่อันนี้ เสือกินกวาง
ไปช่วยมันเร็วไปช่วยเร็วช่วยดิ
ว้ายเสือขยับได้
ไหน
เมื่อกี้หน้ามันขยับ
ไม่มีหรอก
จริง เอาจริงๆ เมื่อกี้หน้ามันขยับเห็นไหมคะ
มันขยับไม่ได้หรอก
เสมือนจริงไงพิพิธภัณฑ์เสมือนจริง แต่ง เราตามมากันเลยนะครับ เป็นเมืองจำลองครับ
ห้องจำลองเมืองคาวบอยที่ฟาร์มโชคชัยนะคะ
เป็นเจ้าของ แข่งม้า อ๋อนี่ไงก็เป็น sheriff เป็นสถานีตำรวจ Post office นี่ที่ทำการไปรษณีย์ของยุคสมัยก่อน Post office อะไรเนี่ย อันนี้เขาทำอะไรกัน เหมือนเขาจะถือปืนแล้วนะคนนี้ โอ้
นี่ไงวัวกระทิงเขาจับวัวกระทิงไง
วัวกระทิงวัวกระทิง
โอ้พี่ขานแต่ละตัวไม่ถูกนะเนี่ย
ตอนนี้เราก็เดินไปเข้าฟาร์มตรงนี้ก็จะเป็นคาวบอยนะครับ เป็นฟาร์มโชคชัย ที่นอนของเขาเมื่อก่อน เป็นบ้านแม่เมื่อกี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มโชคชัยนะคะ
ตามมาเลย
จุดสุดท้ายของที่ฟาร์มโชคชัยนะคะนั่นก็คือสวนสัตว์
จุดสุดท้ายของที่ฟาร์มโชคชัย ตามมา เสือไปไหนอะ
อันนี้เป็นเสือโคร่งนะคะทุกคนน้องนอนอยู่
ว่ามันไม่ใช่ตัวอะไรอ่ะ อันนี้เสืออะไรอ่ะโชชัยนี้เดียวค่ะ
อันนี้เสือดำ
เสือดำแล้วมันนอนทำไมอ่ะ
เป็นสัตว์เผือก12นักษัตริย์
ตามผมมาเลยนะครับทุกคนเราพยายามพาไปดูกับสัตว์อีกมากมายนี่เอาไปกันเลย อันนี้จะเป็นกระต่าย นั้น และเป็ด มาดูงูเหลืองเร็วงูเหลือง
ม้าไทย ใครเกิดปีม้า ทำไมไม่กระดิก
เฮ้ย
นี่ไงโปปีเกิดอโป
หมูป่า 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 เออ
ทำไมไม่สงสารมันเหรอ
เราไปโชว์เครื่องบินกันนะครับ ไปรถถังก่อนนะครับ อันนี้รถไถนา ก็จบคลิปแล้วนะคะสำหรับการมาที่อาทิฟ้าโชคชัยก็ให้เพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกริ่งเพื่อว่าที่กดไว้ที่เขาไว้กันนะคะบ๊ายบาย